สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีกันนะครับ มาที่ร้านกาแฟกวางทองนะครับ ร้านนี้น่าเข้ามากลองเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร
ค่ะก็วันนี้นะคะเจนนี่นะคะก็ พาเพื่อนๆมาที่อำเภอขลุงนะคะ ซึ่งวันนี้อยากจะให้มาดูบรรยากาศนะคะของคาเฟ่นะคะที่อยู่ที่อำเภอขลุงซึ่งหาไม่ยากเลยอยู่ติดถนนใหญ่ซึ่ง ร้านนี้นะคะอยากจะแนะนำเพราะว่าร้านนี้ไม่ใช่เป็นแค่เฉพาะคาเฟ่นะคะแต่ว่าร้านนี้ค่ะมีฟิตเนสด้วยชื่อว่ากวางทองฟิตเนสแอนด์คาเฟ่นะคะซึ่งบรรยากาศข้างนอกๆนะคะก็คือจะเป็นสนามหญ้าแล้วก็มีความเขียวสดชื่นนะคะส่วนเข้ามาส่วนข้างในก็จะมีคาเฟ่นะคะแล้วก็ข้างหลังสุดก็จะเป็นฟิตเนสเนาะซึ่งวันนี้เราพาเพื่อนๆมานะคะในส่วนที่เป็นของคาเฟ่ที่อยู่ด้านหน้านะคะก็มาสั่งอันนี้เลยค่ะอันนี้เป็นเกียวโตนะคะเกียวโตมัทฉะลาเต้นะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นลาเต้เย็นนะคะซึ่งลาเต้ที่นี่นะคะก็จะมีกาแฟให้เลือกถึง2อันเลยค่ะก็คืออันแรกก็จะเป็นกาแฟคั่วกลางนะคะแล้วก็ รสชาติมันจะออกเปรี้ยวๆนะคะซึ่งเจนนี่จำไม่ได้ว่าเป็นกาแฟของบราซิลหรือเปล่านะคะถ้าอยากเพื่อนๆมาลองทานที่นี่ก็ลองถามเขาอีกทีหนึ่งนะคะว่าเป็นกาแฟที่ไหนนะคะส่วนวันนี้ที่สั่งมานะคะเป็นคั่วเข้มค่ะก็เป็นของประเทศเมียนมาเนอะเขาบอกว่าอารมณ์แบบเหมือนเรากินกาแฟแล้วมีรสถั่วนิดๆนะคะเดี๋ยวลองมาทานดูนะคะวันนี้นะคะตอนเจนนี่มาจะบอกว่าบรรยากาศข้างนอกนะคือฝนตกหนักแล้วก็ข้างในก็พอเข้ามาข้างในอ่ะคือตอนแรกนึกว่าจะหนาวมากคือเข้ามาข้างในอ่ะมันอุ่นนะคะก็อาจจะเพราะว่าที่นี่เขาหรี่แอร์ลงมาหรืออาจจะมีฮีเตอร์ก็ได้นะไม่แน่ใจซึ่งเข้ามาจะบอกว่าบรรยากาศอุ่นกว่าข้างนอกมาก เดี๋ยวเราลองมาทานกันนะคะ นี่เลยอันนี้เป็นเกียวโตมัทฉะลาเต้ค่ะส่วนอันนี้นะก็จะเป็นลาเต้เย็นนี่ เดี๋ยวเราลองมากินเกียวโตก่อน อันนี้อร่อยถ้ามีเพื่อนชอบกินพวกมัทฉะนะแนะนำอันนี้เลยค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนอร่อยมากค่ะ อันนี้เราสั่งเป็นหวานปกตินะซึ่งหวานปกติที่นี่ก็ไม่ได้หวานมากเลยค่ะ รสชาติ ได้กลิ่นมัทฉะตั้งแต่สัมผัสครั้งแรก อร่อยมากนะคะอันนี้แนะนำ ส่วนอีกเมนูหนึ่งนะคะที่เพื่อนๆมาต้องเป็นกาแฟแต่ว่าอันนี้กาแฟก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเนอะวันนี้เราสั่งเป็นลาเต้เพราะว่า ส่วนตัวชอบมีกาแฟที่มีความเป็นนมแต่ว่าวันนี้เราเลือกเป็นกาแฟของพม่าแต่เรามากินกาแฟพม่าดูบ้าง จริงจริงจริงมันมีความเป็นแบบถั่วเล็กๆอ่ะ เหมือนอย่างที่น้องบอกเลยมีความเป็นถั่วเล็กๆอร่อยมาก เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆชอบกินแบบว่าสายเปรี้ยวนะเปา อย่าพลาดเลยที่นี่ก็มีกาแฟที่เป็นแบบคั่วกลางที่มีความเปรี้ยวของ กลิ่นผลไม้แล้วก็รสชาติของผลไม้เข้าไปด้วยแต่วันนี้ไม่ได้ลองสั่งมานะคะก็วันนี้สั่งเป็นตัวของพม่า เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าพม่ามีกาแฟอร่อยด้วย วันนี้นะคะเจนนี่ก็มาฝากร้านนี้กับเพื่อนๆนะคะร้านกวางทองฟิตเนสคาเฟ่นะคะถ้าเพื่อนๆมีโอกาสมาอำเภอขลุงนะคะแล้วก็อยากจะมาเล่นฟิตเนสนะคะที่นี่ก็มีฟิตเนสให้เพื่อนๆเล่นค่ะก็คือวันละ200 บาท ก็เพื่อนๆก็สามารถฟินได้เลยนะซึ่งไม่แน่ใจนะคะว่า200 บาทนี่คือทั้งวันปะเหมือนจะทั้งวันเนาะเหมือนจะทั้งวันเลยนะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆแบบว่ามาอยู่ที่นี่นานหน่อยก็ที่นี่ก็จะมีบริการที่เป็นแบบ มากกว่ารายวันก็คืออาจจะเป็นรายเดือนซึ่งรายเดือนก็จะถูกลงไปอีกนะคะแล้วที่สำคัญที่นี่นะคะมีฟิตเนสสำหรับเด็กๆด้วยถ้าเพื่อนๆพาน้องๆมานะคะก็ลองเข้ามาถามก่อนเพราะว่ามันเหมือนกับว่าอาทิตย์หนึ่งอ่ะเขาก็จะมีแบบว่า เป็นกิจกรรมฟิตเนสที่แบบว่าพาคุณครูที่เกี่ยวกับว่า ให้เด็กๆทำกิจกรรมฟิตเนสเฉพาะกลุ่มเด็กๆเท่านั้นเมื่อกี้แอบถามเขาบอกว่ามันจะเป็นกิจกรรมที่แบบว่าคล้ายๆเหมือนเต้นนะก็แต่ว่าอาทิตย์หนึ่งก็จะมีครั้งหนึ่งหากเพื่อนๆมีโอกาสมาจังหวัดจันทร์นะคะแล้วก็อยากบอกว่ามาทำกิจกรรมนะคะแล้วก็อยากมาเล่นกีฬาก็ฝากร้านนี้ด้วยค่ะร้านกวางทองฟิตเนสแอนด์คาเฟ่นะคะนอกจากว่าเพื่อนๆได้กินกาแฟนะคะแล้วก็กินเครื่องดื่มอร่อยแล้วนะคะก็ยังมีฟิตเนสให้เพื่อนๆได้ออกกำลังกายด้วยค่ะวันนี้เจนนี่ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ ราคาฟิตเนสเป็นกันเองมาก
ในส่วนของการเปิดปิดนะครับร้านกาแฟนี้เปิดตั้งแต่ 7:30 นแล้วก็ปิดที่ 5 โมงเย็นนะครับในส่วนของฟิตเนสก็จะเปิดตั้งแต่ 7:30 นถึง 3 ทุ่มนะครับแต่เสาร์อาทิตย์นี้จะปิดเร็วขึ้นเป็นที่ 2 ทุ่มครับ